คาบแรกแล้ว ขึ้นห้องกันเถอะมึง
มึงจะรีบไปไหนวะ
เฮ้ย คาบแรกของครูวรนุชนะเว้ย เดี๋ยวก็โดนหักคะแนนกันหมดหรอก
เออ ไปก็ไปว่ะ
เฮ้ย มาละ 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 เฮ้ย ขอลอกการบ้านหน่อยดิ เฮ้ย ขอลอกการบ้านหน่อยดิ
ฉันได้ 1 ฉันได้ 1 ฉันได้ 4 ฉันได้ 2
เฮ้ย หลีก หลีก หลีก
หลีก หลีก
หลีก
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะ เราจะมาสอบวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับ ทุกคนพร้อมไหม พร้อมค่ะ พร้อมนะครับ เดี๋ยวครูแจกข้อสอบ นักเรียน เดี๋ยวครูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ห้ามลอกกันนะครับ
เฮ้ย มึง กูทำไม่ได้ว่ะ
มึงก็ให้โดนัทช่วยดิ
แล้วมันจะยอมเหรอวะ
มึงก็เอาเงินให้มันดิ
เออ ใช่ว่ะ
อะไร
ขอลอกหน่อย ขอลอกหน่อย
ไม่ได้
ก็อวดรวยอะนะ
ทำอะไรกัน ฮะ เมื่อกี้ทำอะไรกัน กูไปห้องน้ำแป๊บเดียว สองคน โดนัท คิว เธอสองคน ทุจริตในการสอบใช่ไหม นักเรียนทุกคนครับ สอบเสร็จแล้วเก็บกระดาษคำตอบมาส่งครูนะครับส่วนโดนัทกับคิว สอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาพบครูส่วนตัวทั้งสองคน ทั้งสองคน เด็กชายคิวเด็กหญิงโดนัท นะครับทุจริตในการสอบ ทำข้อสอบให้เพื่อน นะครับ ทำอย่างนี้ดีไหมครับคิว
ไม่ดีครับ
ทำอย่างนี้ดีไหมครับโดนัท
ไม่ดีค่ะ
ครับ ถ้าเราสองคนเนี่ยไปทำงานที่อื่นนะครับอยู่บริษัท ถ้าเธอทำทุจริตแบบนี้เขาจะไล่เธอออก นะครับ ต่อไปนะครับห้ามนะครับนำเงิน นะมาทำการซื้อ ข้อสอบแบบนี้อีกนะครับให้เพื่อนทำให้มันไม่ดี ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วนะครับ